สบายดีจ้า ป้าลุงอาวอาเบิดสุผู้สุคนจ้า สบายดียามเช้าจ้า มื้อนี้ฝนตกตั้งแต่ 11 โมงเมื่อคืนนี้พี่น้อง ส่ำนี้ก็ยังมีหญ้าอยู่ ป้า ผู้น้ำขึ้นเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มีเพิ่นหลาย นางน้อยสิมาถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ FC เบิ่งจ้า เฮ้อป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเบิ่ง ฝนตกเลยทางพี้พี่น้อง ตกแต่เมื่อคืนนี้ นางน้อยนอนก่อนก็เลยมีฮู้เมือว่าฝนตกก็เลยจักโมงเนาะ แต่อีแม่เพิ่นว่าฝนตก 11 โมงเมื่อคืนนี้ นี่แหละบรรยากาศก็พี่น้องเอ้ย เย็นดี เป็นตานอนคัก เฮือนเพิ่นก็ยังมิดจะลอยมิดจะลีอยู่พี่น้อง นี่ สงสัยนอนคักเมื่อคืนนี้ <laughs> มื้อนี้ก็นางน้อยก็หากะค้างไว้เข้าแล้ว กี้นี้นางน้อยก็ออกมาถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งเลย เฮาก็มาเบิ่งอีแม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นก็ออกมาแต่ห้องตะกี้นี่ แล้วก็กวาดขี้ฝุ่นลง <laughs> ดีแต่ดินสูงเด้อจ้าพี่น้อง ดินนางน้อยสูง แต่คันดินหม่องหั้นคันมีถมมา เวลาที่ฝนตกมาน้ำมันสิอั่งพี่น้องเอ้ย ขนาดเบิ่งนี่ก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ มันอั่งหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าอีแม่ก็ถมดินนี่ก็เบิดหลายเติบ สาวอ้นก็ถมดินคือกันเด้อจ้า จั่งสูงแบบนั้น ที่จริงดินแถวนี้มันเป็นดินต่ำๆหั้นนะพี่น้อง ดินต่ำๆ ฝนก็เริ่มมาแฮงเลย <laughs> ตะกี้นี้ยังค้อยอยู่ นางน้อยก็เลยมาเปิดคลิป บัดนี้ผัดแฮงขึ้น แฮงขึ้น บัดนี้ย่าน FC ไม่ได้ยินเสียงนางน้อยแล้ว บัดนี้ ได้ยินอยู่บ่จ้า เสียงนางน้อยนี่ <laughs> มื้อนี้นางน้อยก็ลุกมาถ่ายคลิปแต่เช้าๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันกว่าสิเอาลงก็ประมาณเที่ยงๆพู้นแหละ เพราะว่าคลิปนี้ก็สิไปต่อกับคลิปที่อีแม่เพิ่นสิเอฟซี้นแห้งเด้อจ้าพี่น้อง อาจสิเอาลงช้าแน่ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ผิดพลาดประการเลอกะขอโทษอีกครั้งเด้อจ้า <laughs> FC ได้ยินเสียงนางน้อยอยู่บ่ ฝนตกแฮงเข้าแฮงเข้าแล้ว เบิ่งเนาะ แขกแต่ละห้องก็ยังไม่มีเพิ่นตื่นเลย ฝนตกแบบนี้นอนสบายเลยจ้าพี่น้อง นอนเลยรู้สึกว่ามีจะตื่นเลยหั้นนะ นางน้อยยืนอยู่พี้ฝนยังพีดเลยพี่น้อง นางน้อยยับเข้าจำฝาแล้ว แม่ปุ้ง โอ้ เห็นแม่ปุ้งตื่นแล้วเนาะ โอ้ แม่ปุ้งอยู่ทางพู้นพี่น้อง ทางพู้น เพิ่นอยู่เฮือนโคหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อีแม่ก็สิมาเอ็ดซี้นแห้งจ้า น้องมุกอันเยอะกินซี้นแห้ง อีแม่ก็เลยจัดไป อีแม่ตามใจว่ะ <laughs> มื้อนี้สงสัยสิได้ซอยแล้วก็ได้เอิบซื่อๆเด้อจ้า เพราะว่าฝนตก มีบ่อนตาก
ถ้าฟังเบิ่งตอนสวย
แม่นจ้า วันนี้ก็ปะ มานั่งเบิ่งนางน้อยกับอีแม่ซอยซี้น มาจ้า สบายดีอีกครั้งจ้าพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิมาเบิ่งอีแม่เพิ่นซอยซี้นเด้อจ้า สบายดียามเช้า FC เฮา <laughs> มื้อนี้ฝนตกสิได้พากย์เอาเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนก็ยังตกยังมีเซาอยู่ ทำอิดว่าสิถ่ายอยู่ในห้อง แต่ก็ฟังเสียงแล้วเสียงมันก้องเด้อจ้า ก็เลยได้ถ่ายอยู่ข้างนอก แล้วก็มีแต่ <laughs> มาพากย์เอาพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ผิดพลาดประการเลอกะ มื้อนี้กะนางน้อยกะสิมีสองเรื่องมาเล่าสู่ FC ฟังเด้อจ้า แล้วกะนั่งเบิ่งนางน้อยกับอีแม่ซอยซี้นไปพร้อม ทำอิดนางน้อยกะมาฟังเสียงแล้วเนาะ เสียงฝนมันดังกว่าเสียงนางน้อย นางน้อยก็เลยมาพากย์เอาเด้อจ้า ผิดพลาดประการเลอขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง เรื่องที่ 1 เด้อจ้า FC ติดตามใหม่นี่สิมีฮู้ว่าอีโพเพิ่นอันไปซิเลอ เอ็ดแนวเลอเนาะพี่น้อง อีโพเพิ่นก็ไปเวะเด้อจ้า อันนี้นางน้อยก็สิมาตอบคำถาม FC ใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามนางน้อยเด้อจ้า มีเข้าใจเพิ่นเลยกะคอมเมนต์มาถามนางน้อยได้ นางน้อยสิมาตอบจ้า อีโพเพิ่นกะเอ็ดเวะอยู่ในประเทศลาวเฮานี่แหละพี่น้อง เพิ่นกะเวะเพิ่นเอ็ดหั้นกะไปปีปลายมาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่กะหากะเพิ่นไปฮอด เพิ่นได้ไปได้ <laughs> ปีกับ 1 เดือนหรือ 2 เดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปีปลายเพิ่นก็มาเทื่อหนึ่ง เพิ่นมาดนสุดก็คือเดือนปลายเท่านั้นพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นมาต่ำสุดก็คือ 7 มื้อหรือ 3 มื้อเด้อจ้า ที่เพิ่นสิได้มานอนเฮือน ที่เพิ่นสิได้เห็นหน้าลูกในแต่ละปีพี่น้อง นี่เพิ่นกะไปตั้งแต่เอ็ดกระท่อมยังมีแล้ว เอ็ดกระตูบยังมีแล้ว เอ็ดฮ้านนางน้อยให้แล้วพี่น้อง ยังมีแล้ว จนเดี๋ยวนี้ฮ้านกะเอ็ดแล้วเลยแล้ว มีอันคนมาเช่าเลยเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ทันมาเด้อจ้า ก็ย้อนความทุกข์ความยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ็ดเฮอครอบครัวไม่ได้อยู่นำเดียวพี่น้อง นางน้อยกะเคยถ่ายคลิปที่ไปหาอีโพอยู่หม่องอันบ่อนเอ็ดเวะอีโพเลยเด้อจ้า คันเพิ่นเป็น FC เก่าและติดตามนางน้อยมาแต่ดนกะ คงสิได้เห็นนางน้อยถ่ายคลิปกับอีโพหลายคลิปอยู่พี่น้อง และตอนนั้นอีโพเพิ่นกะมาตอนเอ็ดกระตูบมาเนาะ อีโพก็ถ่ายคลิปนำนางน้อยทุกมื้อเลย แล้วกะอัน FC ใหม่ก็มีเคยเห็นอีโพเนาะพี่น้อง <laughs> มีแต่นางน้อยเอารูปมาเบิ่งเท่านั้น แต่ยังมีเห็นโตแท้กะอดใจรอท่าก่อนเด้อจ้า ยังมีฮู้ว่ามื้อเลยอีโพจั่งได้พักเวะแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวเนาะ มาวันนี้กะเข้าเรื่องที่ 2 จ้า เรื่องแม่น้องคิตตี้เด้อจ้า FC ใหม่ที่ติดตามใหม่ยังมีฮู้จักเนาะ แม่น้องคิตตี้นี่เป็นลูกสาวของอันน้าของอีแม่เด้อจ้าพี่น้อง เป็นลูกสาวของน้าสาวอีแม่หั้น และนางน้อยก็สิย้อนเรื่องไปตอนที่อีพ่อกับอีแม่เพิ่นแต่งดองกันใหม่ๆจ้า ได้ประมาณ 4-5 ปีนี่แหละ แต่ว่ายังมีทันได้ลูกเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าอีแม่เพิ่นนี่กว่าสิได้เอื้อยนางกะเพิ่นก็ต้องได้ไปหาแบบกินหาไม้ไปทุกอย่าง เฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง จั่งได้เอื้อยนางนี่เนาะ อันตอนนั้นอีแม่เพิ่นก็ยังขายเครื่องอยู่ตลาด อีพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเวกตั้งแต่พู้นแหละพี่น้อง อันนั้นแล้วกะวันนี้แหละ อีแม่หั้นอยู่คนเดียว ตอนอีพ่อไปเฮ็ดเวกหา อีแม่ย้าน แล้วก็เลยไปเอาลูกน้าสาวมาอยู่นำเด้อจ้า มาอยู่นำกะตั้งแต่อัน ป๊าดโตพี่น้อง FC สิได้ยินเสียงนางน้อยบ่บาดนี้ ว่าคันสิถ่ายอยู่ในกะเสียงก้องโพดพี่น้อง ก็เลยออกมาถ่ายอยู่นอก โอ้โห ทางนางน้อยหั้นเปิดอีกแล้วพี่น้อง หากะแห้งได้ 2-3 มื้อ ค่ะ ฟ้าเริ่มแล้ว <laughs> มาบาดนี้นางน้อยสิมาเว้าต่อพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เมื่อกี้นี่อันนางน้อยคือ FC ฟังเสียงฝนเนาะ ที่นางน้อยจั่งได้พากย์เอา เอามาอยู่ตั้งแต่ยังส่ำน้องลุงน้องมุกนี่แหละพี่น้องเอ๋ย จนปัจจุบันนี้จนได้แต่งดอง เฮียนจบเลยเรียบร้อย จนได้น้องคิตตี้มาแล้วเด้อจ้า น้องคิตตี้ตอนนี้กะ 2 เดือนปลายสิเข้า 3 เดือนแล้ว <laughs> และอันเพิ่นก็ได้อันเข้าอยู่ในปึ้มสำมะโนครัวอยู่เฮือนนางน้อยนี่แหละจ้าพี่น้อง เป็นลูกบุญธรรม อันอยู่กับนางน้อย อยู่กับแม่นางน้อยตั้งแต่โดน แล้วก็เข้าสำมะโนครัว อีแม่ก็ส่งเฮียนเพนเลยจนเฮียนจบ จนได้น้องคิตตี้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง กะเรื่องมันกะประมาณนี้แล้วพี่น้องเอ้ย เว้าอันนี้กะแม่นเรื่องย่อๆ หั้นนะ อีแม่เคยอันเล่าสู่นางน้อยฟัง และนางน้อยก็เคยออกมาเล่าอันนี้หลายคลิปแล้ว ตั้งแต่คลิปก่อนๆ เนาะ เอื้อยไผ่เพิ่นกะเป็นคนขี้อาย แม่น้องคิตตี้หั้นพี่น้อง เวลาสิถ่ายคลิปนี่เพิ่นให้เห็นเท่าแขนเด้อจ้าพี่น้อง อันคันเพิ่น ตั้งแต่ผู้ติดตามนางน้อยยังมีฮอดพัน มีแต่คลิปเดียวคลิปนั้นที่ได้เห็นหน้าน้องแม่คิตตี้เต็มๆ พี่น้อง นอกจากนั้นมากะ ตั้งแต่นางน้อยเฮ็ดยูทูบมาปีปลาย กะมีเพิ่นได้เห็นหน้าน้องแม่คิตตี้ <laughs> หน้าน้องของแม่คิตตี้เด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นเป็นคนขี้อายแฮงพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาจับกล้องสิถ่ายนี่เพิ่นบอกให้ถ่ายเอาเท่าแขนเด้อ คันแม่นเฮาถ่ายหน้าเพิ่นนำ เพิ่นก็บอกให้ลืมออกพี่น้อง เพิ่นอาย เพิ่นกะมีแม่นคนขี้ร้ายคนเพลอดอกพี่น้อง เพิ่นก็เป็นคนงามคนขาว เพิ่นก็เป็นคนที่อวบอุ่น <laughs> อวบอุ่นแหละ อวบอิ่มเนาะพี่น้อง กะโตเพิ่นนี่ แต่เพิ่นเป็นคนขี้อาย เพิ่นมีเยอะเพิ่นเห็นหน้าหั้นนะพี่น้อง FC หลายคนกะท้วงอยู่ อยากเห็นหน้าของอันพี่สาวนางใหญ่จังเลย อยากเห็นหน้าพี่สาวจังเลย เพิ่นก็มีเฮอถ่าย ขนาดคลิปมื้อวานนี้ที่เอื้อยนางเอาลงกับน้องเดียว เพิ่นก็ยังให้เห็นเท่าแขนพี่น้อง แถมคลิปกินตอนกินผัดข้าวปุ้นก็ไม่ได้ถ่าย ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง ก็เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอาย นางใหญ่ก็เลยถ่ายเท่าตอนเอ็ดเด้อจ้า ขนาดคลิปทำข้าวผัดเมื่อวานนี้ให้น้องเดียวเอามากินอยู่เฮือนกะยังไม่ได้ถ่ายเห็นอันหน้าของแม่น้องคิตตี้เลยจ้า ขนาดเมื่อวานนี้อันที่เอื้อยนางเอาถ่ายเอาน้องคิตตี้กะ <laughs> เอื้อยไพยังเอาหน้าน้องคิตตี้มาบังหน้าตัวเองเลยนะพี่น้อง เพิ่นกะขี้อายแบบนี้แหละพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ จ้า หลายๆ คนที่เห็นเพิ่นกะ ตั้งแต่นางน้อยเอ็ดยูทูบมากะ ตามที่นางน้อยเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ดนๆ สิเห็นหน้าเต็มๆ ของเอื้อยไพ ของหน้าของแม่น้องคิตตี้เด้อจ้า เสียงนางน้อยมีโมนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง นางน้อยอะเป็นหวัด นางน้อยเจ็บคอ <laughs> เสียงแจ๋วก็เลยหายพี่น้อง นางน้อยกับอีแม่ก็นั่งโหฟ้าเริ่มเมื่อกี้นี่ นางน้อยดิ้นพี่น้อง นางน้อยก็งักขึ้น คลิปนี้ก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแหน่เด้อจ้า ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาฟังเรื่องราวที่นางน้อยเว้าจ้า บ๊ายบาย